ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ อู่สงวนศักดิ์นะครับ วันนี้เราพามาชม รถ Hino Mega เจ โอ แปด ซี สองร้อยสิบ ปั๊มสายนะครับ หัวตอนเดียว ครับ คันนี้เป็นสีเอฟเฟกต์นะครับ กระบะยาวสามเมตรหกสิบ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูรอบๆกันนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ใครสนใจแบบนี้ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ นี่เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆ นี่ครับก็ตกแต่งเรียบๆ สีเอฟเฟกต์ ใส่หมวกให้เรียบร้อยครับ อาจจะมีฝุ่นบ้างนะครับ กระทะก็เป็น กระทะชุบครับยางเรเดียน นี่ครับ บังฝุ่นก็เป็นธรรมดาครับ สองแผ่นยื่นสวยงาม ฝาท้ายก็เรียกกันง่ายๆเนี่ยครับ เขาเรียกฝาท้ายปิดตายนะครับ แบบนี้ นี่ครับ สีฉ่ำๆเลยครับ นี่ครับ ท่อก็เป็นตัว เอส นี่ครับ กระบอกดำเป็นสี่ตันนะครับ สี่ตันแกนใหญ่ นี่ครับ สไตล์เรียบๆเนาะ สไตล์อู่สงวนศักดิ์ ตกแต่งให้ดูกำลังสวยงาม นี่ครับ รายละเอียดภายในก็ ดูแบบ เรียบๆ นี่ครับลูกค้าเอาไปเจอมาแล้ว พอดีคันนี้ลูกค้าเอามาฝากจอดไว้ที่อู่ก่อนครับโรงจอดรถเขาทำใหม่ครับยังไม่เสร็จก็เลยมาฝากจอดไว้ นี่ครับลูกค้าเอาไปทำเลิกเจิมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ตกแต่งเรียบๆเป็นเครื่อง เจ โอ แปด ซี สองร้อยสิบ นะครับหัวตอนเดียว ส่วนมากอ่า หัวตอนเดียวจะเป็นเครื่อง เจ โอ ห้า อี เจ โอ เจ็ด ซี เจ โอ เจ็ด อี ก็มีครับแต่ส่วนมากจะเป็น เจ็ด ซี แต่นี่เป็น แปด ซี นะครับเครื่องใหญ่ครับ ก็ใครสนใจรายละเอียดหรือยังไง ทักข้อความเพจมาได้แล้วก็ โทรติดต่อเบอร์มาได้เลยครับบางทีข้อความทางเพจอาจจะตอบช้าครับแต่ถ้าลูกค้า เร่งรีบยังไงก็รบกวนให้ลูกค้าโทรมานะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานอู่สงวนศักดิ์ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับครับสวัสดีครับ